สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Twin Review Toys นะครับผมแหมในที่สุดก็ผ่านมากันแล้วครับปี สองพันยี่สิบสาม เตรียมต้อนรับสู่ปี สองพันยี่สิบสี่ ก็ถือโอกาสในสวัสดีปีใหม่แล้วก็สุขสันต์วันคริสต์มาสที่ผ่านมาด้วยเลยแล้วกันนะครับ ซึ่งแน่นอนอาทิตย์นี้นะครับเว็บเราก็จะทำคลิปเกี่ยวกับ เอ่ออธิบายเกี่ยวกับ เอช จี นะครับว่าคืออะไรกันพลาคืออะไรนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเริ่มอธิบาย กันก่อนเลยครับว่ากันพลาคืออะไรครับไปไปกันเลย ซึ่งก่อนที่จะไปแนะนำเรื่องของกันพลานะครับผมผมจะมาพูดถึง เอช จี Series ก่อนนะครับผม เอช จี นะครับผมจะเป็นโมเดลสูตรหรือโมเดลกันพลาที่มีขนาด หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะครับผม โดยส่วนสูงจะอยู่ตั้งแต่ สิบแปด เซนติเมตรขึ้นไปนะครับผม ซึ่งซีรีส์ของ เอช จี มันจะมีแตกแขนงอยู่เป็นมากมายเลยครับผม ก็จะมีหลักๆก็จะเป็นของซีรีส์ เอช จี ยู ซี นะครับผมซึ่งมาจากคำว่า Universal Century นั่นเองครับก็จะเป็นเส้นที่ในเรื่องหลักของกันดั้มที่เราได้ดูกันนั่นเองครับ ซึ่งต่อมานะครับผมก็จะมีซีรีส์อื่นแตกแขนงออกมามากมายครับ ไม่ว่าจะเป็น เอช จี Thunderbolt นะครับผม เอช จี Iron Blood Orphan เอช จี Gundam Ace เอช จี Gundam Seed เอช จี Cosmic Era นะครับ ซึ่งซีรีส์ของ Cosmic Era จะเป็นซีรีส์ที่พัฒนาต่อมาจากของ Gundam Seed นะครับผม ซึ่งจะทำให้มีรายละเอียดและจุดขยับข้อต่อและสีที่ดีกว่า อย่างมากเลยนะครับผม ซึ่งซีรีส์นี้ค่อนข้างออกของมาช้านะครับผมทำให้ รู้สึกว่าน่าเสียดายหน่อย ทั้งที่ตัวสวยๆของซีรีส์ซีเยอะและแยะเต็มไปหมดเลยนะครับผม ต่อมาก็จะเป็น เอช จี Gunpla Builder นะครับผม เอช จี After War เอช จี Gundam ดับเบิล โอ ซึ่งผมส่วนตัวผมชอบซีรีส์นี้มากเลย เสียดายที่หุ่นค่อนข้างรีช้านะครับผมทำให้เก็บยากนิดหน่อย ต่อไปก็ เอช จี Build Fighter นะครับผม เป็นซีรีส์ที่นี้ได้รับความนิยมมากครับในช่วงภาคแรกๆนะครับผม ถึงเรื่องหลังมันจะเริ่มออกมั่วซั่วไปนิดหนึ่งเออ ต่อไป เอช จี Gundam The Origin จะจะเป็นซีรีส์ที่มาจากในหนังสือการ์ตูนมังงะนะครับผม ซึ่งจะเอาดีไซน์จากมังงะมาใช้ทำเป็นของเล่นนั่นเองครับ ซึ่งรายละเอียดค่อนข้างที่จะสวยมากครับ เหมาะกับการสะสมอย่างมากซีรีส์นี้ ต่อไปซีรีส์ The Witch from Mercury นะครับผม แล้วก็ เอช จี Reconquista in G แล้วก็ เอช จี Gundam Battle Rogue นะครับผม ก็จะเป็นซีรีส์จากเกมมือถือนะครับผม แล้วก็ เอช จี After Colony แล้วก็ เอช จี Future Century แล้วก็ เอช จี Build Diver นะครับ ซึ่งผมจะขอกลับมาตรงที่ Witch with the Mercury ก่อนนะครับผม ซึ่งซีรีส์นี้จะมีจุดเด่นที่จุดข้อต่อขยับนะครับ จะเป็นพลาสติกหมดเลยไม่เหมือนกับ ซีรีส์อื่นๆนะครับผมที่จะมีส่วนของ พี ซี หรือเราเรียกง่ายๆว่าที่ส่วนยางนั่นเองครับ โอเคครับ จริงๆก็อาจจะมีซีรีส์เล็กๆน้อยๆอีกเยอะแยะเยอะเลยครับของ เอช จี แต่เราจะพูดถึงซีรีส์คร่าวๆแค่นี้ก่อน โอเค เราจะไปต่อกันที่กันพลาคืออะไรกันเคยครับไป กันพลา ความหมายของกันพลานั้นย่อมาจากสองคำนั่นก็คือกันดั้มกับพลาสติกโมเดล โดยกันดั้มนั้นมีความหมายตามตัวเลยก็คือ Anime Series ซึ่งจัดอยู่ในกลุ่มการ์ตูนหุ่นยนต์ประเภท Real Robot มีการสร้างภาคต่อมามากมาย ไม่ว่าจะเป็นกันดั้ม The Origin กันดั้ม Seed Series Iron Blood Series Build Series หรือแม้กระทั่ง West Mercury และอื่นๆที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผม ส่วนพลาสติกโมเดลนั้นมีความหมายว่า การนำพลาสติกมาแปรสภาพให้กลายเป็นของสะสม เพื่อสนองความต้องการของเรา ให้กลายเป็น item ที่แสดงถึงสิ่งที่เราชอบที่เราหลงใหล นั่นก็คือโมเดล figure นั่นเอง โดยปัจจุบันนะครับผมตอนนี้โมเดล figure จะมีอยู่สามประเภท ได้แก่ หนึ่ง figure ปกติ โดย figure ปกตินั้นจะเป็นโมเดลที่ไว้สำหรับตั้งโชว์อย่างเดียว ไม่สามารถขยับแขนขาได้อย่างอิสระ แต่แลกมาด้วยกับความสวยงามและ detail ที่ละเอียดครบถ้วนนะครับผม ส่วนอย่างที่สองก็คือ Action Figure Action Figure นั้นก็คือโมเดลที่สามารถขยับแขนขาได้อย่างอิสระ สามารถจัดท่วงท่าได้ตามที่เราต้องการ สามารถเอาไปตั้งโชว์ หรือสามารถเอาไปทำแอนิเมชันก็ได้นะครับผม และอย่างที่สามก็คือโมเดลพลาสติกนะครับผม โดยโมเดลพลาสติกนั้นจะมีความแตกต่างกับ figure และก็ action figure นั่นก็คือมันไม่ใช่โมเดลที่เป็นรูปแบบเสร็จสมบูรณ์ จะเป็นโมเดลชนิดที่ให้เราต้องซื้อมาและเราต้องประกอบมันให้เป็นรูปแบบเสร็จสมบูรณ์เองนะครับผม โดยปัจจุบันนั้นจะมีหลายขนาดหลายไซส์ ซึ่งทุกคนสามารถประกอบได้ไม่ว่าจะเป็นทุกเพศทุกวัยนะครับผม แล้วก็จะมีโมเดลที่เป็นราคาถูกที่ทุกคนสามารถจับต้องได้ด้วยเช่นกันนะครับ โมเดลพลาสติกในปัจจุบันนะครับผม นอกจากที่จะมีแต่กันดั้มแล้ว ก็จะมีโมเดลอื่นๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นพวกซูเปอร์โรบอท อุลตร้าแมน มาสค์ไรเดอร์ พวกยานพาหนะ พวกดิจิมอน แม้กระทั่งไดโนเสาร์ก็มีเลย ซึ่งทำให้เรานั้นมีตัวเลือกหลากหลายในการซื้อมากขึ้นนะครับผม เอาล่ะ เรากลับมาต่อกันที่กันพลากันดีกว่านะครับผม โดยกันพลานั้นจะมีหลายไซส์หลายขนาดมากมาย โดยผมจะเริ่มจากขนาด เอส ดี ก่อนนะครับผม โดยตัวของ เอส ดี นั้นจะมีขนาดที่เล็ก น่ารักน่ารัก ทุกคนสามารถจับต้องได้ในราคาที่ถูกนะครับผม ซึ่งดีไซน์จะเรียบง่ายไม่อะไรมากเท่าไหร่ ทำให้ทุกคนสามารถประกอบได้ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่นะครับผม ต่อไปก็จะเป็นไซส์ เอช จี หรือ High Grade นะครับผม ซึ่งจะมีขนาดตัวเท่ากับหนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับผม ซึ่งเป็นไซส์ที่ได้รับความนิยมสูงมากนะครับผมในบรรดาคนที่ซื้อโมเดลกันดั้มมาต่อนะครับ เพราะเป็นโมเดลที่มีขนาดพอดีมือกระทัดรัดไม่ใหญ่และไม่เล็กมากจนเกินไป พร้อมกับข้อดีก็คือข้อขยับที่สามารถขยับได้อย่างอิสระมากกว่า เอส ดี นะครับผม ต่อไปก็จะเป็น เอ็ม จี หรือ Master Grade นะครับผม ซึ่งจะมีขนาดตัวเท่ากับหนึ่งต่อร้อยนะครับผม ซึ่งก็เป็นหนึ่งในสินค้าขายดีพอกับ เอช จี เหมือนกัน แต่จะแตกต่างกันตรงที่รายละเอียด detail นั้นจะสูงกว่า เอช จี ไปอย่างมากนะครับผม และได้มีข้อพิเศษอย่างก็คือ จะเห็นโครงสร้างข้างในของตัว Master Grade ได้นะครับผม เพราะมันจะเป็นการแยกชิ้นส่วนมาให้เราประกอบใส่ทีละนิดทีละนิดนะครับผม ต่อไปก็เป็นไซส์ พี จี หรือ Perfect Grade นะครับผม ซึ่งจะมีขนาดใหญ่สุดเป็นอันดับสองของซีรีส์กันพลาแต่ละไซส์นะครับผม นั่นก็คือ หนึ่งต่อหกสิบ โดยข้อดีของ Perfect Grade นะครับผมก็คือรายละเอียดที่เหนือกว่า เอ็ม จี ไปอย่างมาก แล้วก็เรื่องข้อขยับต่างๆ แน่นอนว่าต้องดีกว่า เอ็ม จี แน่นอน แล้วก็ส่วน detail รายละเอียดต่างๆ ก็จะสวยงาม ไม่ว่าจะเป็นพวกเฟรมข้างใน พวกชิ้นส่วน การแยกสีต่างๆ นะครับผม จะถือว่าดีกว่า Perf- ดีกว่า เอ็ม จี ทั้งหมดเลยนะครับผม แต่ข้อเสียคือเนื่องจากตอนนี้จำนวนของ Perfect Grade นั้นมีน้อยมาก แทบจะมีไม่ไม่กี่ตัวเอง ตัวอย่างเช่น กันดั้ม ยูนิคอร์น แล้วก็พวก Astray Red Flame นะครับผม ที่ยังเห็นอยู่ในปัจจุบันตอนนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นไซส์สุดท้ายนะครับผม นั่นก็คือขนาด Mega Size ซึ่งจะมีขนาดตัวเท่ากับ หนึ่งต่อสี่สิบแปด นะครับผม ซึ่งแน่นอนข้อดีคืออะไร ก็เหมือนกับพวก พี จี เลย ก็คือรายละเอียดที่เยอะ detail ข้างในที่สวยงาม พวกเฟรมต่างๆมากมาย แลกมาด้วยกับราคาที่แพงหูฉี่ที่ว่าขนาดกระเป๋าตังค์ขาดแล้วก็ต้องไปหากระเป๋าตังค์ใหม่มาใส่ <laughs> เอาไว้ว่าเขามันแพงมากๆครับผม ถ้าเกิดใครสนใจก็ต้องมีกำลังทรัพย์ที่พอสมควรเลยนะครับผม แล้วก็เลยมีขนาดไซส์ต่างๆที่ตามมาที่หลังนะครับผม อย่างแรกก็คือ อาร์ จี หรือ Real Grade นะครับผม จะมีขนาดไซส์อยู่ที่ หนึ่งต่อหนึ่งร้อยซีซี นะครับผม ซึ่ง Real Grade นั้นเกิดจากการฉลองครบรอบ สามสิบ ปีของซีรีส์กันดั้มนะครับผม โดยการนำสามคอนเซปต์ใหญ่ๆมาผสมกันนั่นก็คือ หนึ่ง ขนาดตัวที่เท่ากับ High Grade สอง โครงสร้างข้างในที่สมบูรณ์เหมือนกับ Master Grade สาม การแยกสี detail ส่วนเกาะข้างนอกของ Perfect Grade นะครับผม ซึ่งการนำสามคอนเซปต์นี้มารวมกันทำให้เกิด Real Grade ซึ่งมีโมเดลที่สวยงาม มีการแยกสี detail ที่สมบูรณ์ แล้วก็ข้อขยับที่ขยับได้อย่างอิสระนะครับผม และสุดท้ายก็คือ Re หนึ่งต่อร้อยครับผม หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า Reborn หนึ่งต่อร้อยนะครับ ซึ่งมันก็คือการนำ เอช จี มาทำขนาดเท่ากับ Master Grade นะครับผม แต่แลกกับการที่ไม่มีโครงสร้างข้างในครับ แต่ตัวโมเดลของมันก็ยังสวยงามอยู่เหมือนกับ เอ็ม จี เลยเอาล่ะก็จบไปกับเนื้อหาของคลิปนี้นะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามเพจตามลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผม ไหนก็จะปีใหม่แล้วก็ขอให้ทุกคนเจอแต่สิ่งดีๆ ซื้อโมเดลตัวไหนไม่ได้ปีนี้ก็ช่างมันไปรอซื้อปีหน้าก็ได้ เดี๋ยวมันจะมีโมเดลใหม่ๆเยอะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับผม ไปเจอกันใหม่กับรายการ Twin Review Toy นะครับผม สวัสดีครับ